สวัสดีครับ FC สวนดาบนา มื้อนี้ก็วันที่9พฤษภาคมเนาะครับ 2568 มาตามนัดครับพี่น้อง มาตามนัด ดาบนา เคยลงคลิปว่าสิมาพาชิมรสชาติของ บักทุเรียน กบทองคำเนาะครับเนาะกบบุรี ที่ปลูกอยู่ สวนดาบนาเนาะครับเนาะ ก็ปลูกหลายต้นพี่น้องอยู่ในสวนใหญ่ก็ปลูกอยู่ 2-3 ต้นแล้วก็อยู่หลังบ้านก็มีอยู่ต้นหนึ่งมื้อนี้ก็สุกแล้วครับสุกคาต้นพี่น้อง สิพาพี่น้องมาชิมเบิ่ง แต่ ดาบนาก็ซิมก่อนแล้วล่ะครับ เปลือกเขานี่บางขนาดเลยครับ อดบ่ได้มันหอมแห้งก็เลยซิมก่อน FC เปลือกบางขนาดเลยประมาณเส้นหนึ่ง เขาเพิ่งติดปีแรกพี่น้อง4 ปีกว่าๆ มาเบิ่งเนื้อน้ำกันพี่น้อง มาเบิ่งสีแล้วก็มา ว่ารสชาติมันสิเป็นจังไดเนาะพี่น้องเนาะ มาเบิ่งกันเลยเนาะครับเนาะ สีเขางามขนาดเลยครับพี่น้อง สีเขาเหลืองทองงามครับ ซ้ำสมกับชื่อของทองคำแหละ เขาจะมีกลิ่นของดอกไม้กาลเกตอ่อนๆครับแล้วก็กลิ่นทุเรียนอ่อนๆครับ เขาจะออกแห้งๆนะครับเนาะเนื้อเขาออกจะแห้งๆครับพี่น้องนี่ เบิ่งครับ เนื้อเขาจะออกแห้งๆเหนียวครับมีความเหนียว ความเหนียวความนุ่มเนาะ มีความเหนียวความนุ่ม แบบ ละลายในปากเลยครับพี่น้อง เขาจะมีกลิ่น ของดอกไม้กาลเกตอ่อนๆกลิ่นทุเรียนอ่อนๆนะครับเนาะ กลิ่นมันจะออกไปทาง กลิ่นทุเรียนอ่อนๆครับพี่น้อง หอมกลิ่นดอกไม้น้ำ เม็ดเขากะ อยู่มานี่ครับพี่น้องนี่เม็ดน้อยๆรีบๆคือกันครับ เม็ดของเขาครับเม็ดของกบทองคำกบบุรี ก็ลองชิมบ้างนะครับเนาะ หวานแห้งพี่น้อง หวานมากหวานฉ่ำ แล้วก็นุ่ม มีความเหนียว มีความเหนียวในตัวนะครับเนาะ บ่ถึงกับเละนะครับเนาะ เพราะว่าท่าน กบทองคำต้องท่านแบบเนื้อเละแน่เนาะครับเนาะ แต่เนื้อแข็งๆเนี่ยจะบ่ค่อยดีปานใด แนะนำให้ท่านแบบ เนื้อเละนะครับเนาะแต่เขาก็บ่เละพี่น้องเขาก็บ่เละดอกครับ เขาก็มีความเหนียวของเขาอยู่ แต่ว่า ความหวานนี่หวานแห้งครับพี่น้องหวานขนาดเลย เวลาเคี้ยวเข้าไปในปาก เขาจะมีความเหนียวไหมครับ ความหนืด ความหนืดของเนื้อเขานะครับเนาะ ตรงไข่เขาบ่มีครับพี่น้อง เนื้อแล้วก็บ่มีไข่ครับเนาะ เป็นหลอนๆออกมาเลยนะครับ แต่หวานแห้งครับ แซ่บอีหลีครับพี่น้อง เขาสิบ่กรอบคือยังกบทองคำเนาะโอ้ยบ่แม่นครับ เขาสิบ่กรอบคือ หมอนทองครับกบทองคำเนี่ย แต่เขาจะมีความเหนียวนุ่มครับ เขาจะบ่กรอบนอกนุ่มในคือยังไง ทุเรียน หมอนทองครับ แต่ว่าเขาจะมีความเหนียวในตัวความหวานฉ่ำความหอมความละมุน ถือว่าแซ่บครับพี่น้องบรรยายบ่ถือ โอเคครับสำหรับทุเรียน ที่ปลูกในภาคอีสานบุรีรัมย์เนาะครับเนาะกบทองคำเนี่ยถือว่า รสชาติได้ใช้ได้ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ ฝากพี่ฝากน้องไว้ ส่ำนี้แหละครับพี่น้อง คลิปต่อไปเดี๋ยวที่เฮ็ด หมอนทองมาเบิ่งเนาะครับเนาะว่าหมอนทองก็มีความกรอบความนุ่มส่ำใดเนาะครับเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากพี่ฝากน้องไว้ส่ำนี้แหละครับ สวัสดีครับ